ลองไหมฮะ เอาไปสิฮะ
อยากลองเป็นด้วย
เอาไหมนะ ลองนะระวังให้ดีนะ
มันร้อนอุ่นๆครับ
อุ่น อุ่นครับ
บอกไม่ร้อนก็ไม่ใช่
อุ่นๆครับอุ่นๆมันต้องอุ่นๆแน่ๆ
ขนจะร่วงหมด
ทีนี้ถ้าสมมติไม่มีก๊าซ
โอ้ยมันก็ร้อน
ก็ร้อนก็ร้อนนะทดลองไม่มีก๊าซก็ร้อนนะ ทดลองนะ
กำด้านไหน
ได้ไหนด้านไหนก็ได้
ค่อยๆไล่ไปครับ
อุ้ยอุ้ย
ร้อนนั่นแหละแต่มันร้อนอุ่นๆครับ
ค่อยๆอุ่นๆนะ
ห่อนมาตัว
เอาเลยครับเอาไม่มีก๊าซไหม
ก็ห่อน
ร้อน
ใจยัง
ทีนี้เรามองกันตรงๆนี้ก็อาจารย์
แล้วโดนขนไหมโดนขนไหม
มันแค่อุ่น
มองกันตรงๆว่าไฟมันร้อนอยู่แล้วถูกไหมครับหรือใครว่าไฟไม่ร้อนไฟมันร้อนทีนี้มาลองดูอย่างอีกทีหนึ่ง ข้างหลังดูนะผมจะทดลองให้ดูว่าเดี๋ยวมันนี่คือการทดลอง เนี่ย
ถ้าดูตรงนี้มันเป็น แต่ถ้าเราทำแบบนี้ มัน
แต่ต้องดูไปช้าๆคุณไม่ต้องไปแจ้งไว้นานๆบางคนเก็บไว้นานๆก็ไม่เป็นไรถ้าทนได้ นะ ช้าๆเคลื่อนไปไม่ร้อนนะ
แล้วโดนขนไหมอ่ะ
ขนมันไม่มีแล้ว
ถ้ามีไฟติดไหมคะ
ฮะ
ขนไหมถ้ามีขน
ถ้ามีขนก็ติดครับ
ขนหายไปหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นใครที่ทดลองตอนนี้คนขนเยอะๆอย่าเพิ่งทดลองนะหรือไม่คุณก็โกนซะก่อน อุทิศตัวเองเพื่อการทดลองโดยเฉพาะ การ present แต่ละครั้งผมบอกได้เลยนะครับว่าต้องมีทีมทดลองครับ ต้องมีทีมทดลองเพราะว่าเวลาเราบรรยายอย่างนี้เนี่ยเรามีทีมทดลองทำเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยโอเคนะนี่คือเรื่องทดลองชัดไหมครับ เหตุผลเพราะว่าขณะนี้พลังงานที่เรียกว่าไอออนลบเนี่ยมันสามารถออกมากระจายออกมาทั่วร่างกายเราไอออนลบตัวนี้นะทำให้เราทนต่อความร้อนได้ ขณะที่ผมพูดนี่ไอออนลบนี่ของผมเนี่ยที่อยู่ในการเนี่ยจะไปถูกพวกเราทุกคนแล้ว เราสามารถจับมือกันแล้วอยู่ข้างหลังฉันอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวขอให้พี่เขาลอง
ทดลองได้ พี่มาทดลอง ครับ เดี๋ยวนะใครอยากทดลองใครที่ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
มันอุ่นนะครับ
แล้วลองเอาการ์ดออกดูที่ลนดูที่เป็นไง
มันจะไม่พองเหรอ
เอาลองดูไหม
พอนะ
ร้อนกว่า
ก็ไม่นะ
ลอง
อ่ะลองดูลองดู
มันร้อนกว่าครับเหมือนเดิมอะครับ
มันก็ร้อนแหละครับคือทดลองอย่างนี้สบายมากเลยถ้าอย่างนี้ครับยังไงก็ไม่มีร้อนนะครับ
ฮะ
เอาอย่างนี้สิเอาอย่างนี้เลยปั๊บ
มาให้พี่คนสวยทำหน่อยเอาไม่ใช่
นี่ทดลองนี้ถึงจะเรียกว่าทดลองถูกไหม
ให้พี่คนสวย คนสวยเขาก็สวยจริง
ค่อยเลื่อนไปเลื่อนไปติดเนื้อเลย เนื้อเลย โอเคไหมครับ ลองนะครับนี่คนที่หนึ่งการทดลองมีประมาณ20วิธีนี่คือหนึ่งนะครับ1 ใน 20 ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรแค่มองเห็นเราเชื่อเพื่อนเชื่อคนนี้ไหมครับเชื่อถ้าเราเชื่อก็โอเค เชื่อผมไหมครับ เชื่อเชื่อไหมเชื่อผมเป็นครูนะเชื่อไหม
เชื่อใจ
เชื่อไหม
เชื่อค่ะ
เชื่อไหมครับ ลองฮะ ถ้าใครบอกว่าไม่เชื่อสามารถลองได้เลย นะลองได้เลยและเรารู้ว่ามันจะอุ่นๆทีนี้เมื่อกี้ลุงตั้งบอกว่าเรามีน้ำไม่มีน้ำนะ ถ้าสมมติมีน้ำไม่เป็นไรสมมติเรามีน้ำหนึ่งแก้ว
ได้
เรามาวางปั๊บตรงนี้มันจะเป็นน้ำแร่
น้ำมา
นะครับเราต้องลองใช้เวลานะ เอาน้ำมาวางบนการ์ดนี้ปั๊บสักครู่น้ำจะเป็นน้ำแร่ค่า pH เท่ากับ 8.4 เป็นน้ำแร่
แล้วเราจะวัดยังไงคะ
เราวัดโดยใช้กระดาษลิสมัสกระดาษลิสมัสนี่ถ้าสัมผัสกับ
อ๋อ
กรดมันจะมีสี
อ๋อ
แดงถ้ากับสัมผัสกระด่างมันจะมีสี
แต่ไม่ได้เตรียมมาใช่ไหมไม่ได้เตรียมมาใช่ไหม
น้ำเงินนะแต่ว่าเวลาคุณวางไม่อยากวางปุ๊บมันจะเป็นน้ำแร่นะครับต้องใช้เวลา
กี่นาทีคะ
มันต้องใช้เวลาถ้าจำนวน เวลามากถ้าหนึ่งคืนนี่เป็นน้ำแร่เต็มร้อยเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสมมติว่าคุณมีการ์ดแผ่นนี้นะครับคุณกลับไปบ้านเอาน้ำใส่ cooler วางไว้หนึ่งคืนรุ่งเช้าคนในบ้านคุณทุกคนกินน้ำแร่หมดเลย
อ๋อ
ใส่ใน cooler ครับใส่ใน cooler ใส่ใน cooler ละ5 ลิตรก็ได้ cooler ใหญ่ก็ได้
ใส่ไปเลยเหรอคะ
ใส่ไปเลยก็ได้หรือวางข้างบนก็ได้ เราเมื่อกี้น้องตั๊กบอกแล้วว่าอันนี้เราแช่ในน้ำก็ไม่เป็นไรเพราะอันนี้คือป้องกันน้ำนะครับ ทีนี้ ถ้าใครทดลองแล้วกลัวนะครับแค่ผมวางเนี่ยมันเป็นน้ำแร่แล้ว นะวิธีอย่างหนึ่งคือพอวางปั๊บตรงนี้เป็นน้ำแร่ ดื่มซะก่อน ผมก็เอาน้ำแร่ตัวนี้มาลูบที่มือผม แล้วคุณก็เผาอีกทีคุณได้นานกว่าเดิมอีก เมื่อกี้ผมเอาไม่มีน้ำแร่ผมก็วางว่ายังไม่ได้นานแล้วพอเผาปั๊บจะได้นานกว่าเดิมอีกเพราะนั้น เพราะว่าน้ำแร่ที่อยู่ในน้ำผสมกับน้ำแร่ที่อยู่ในผิวหนังผสมผสานกันทำให้ร่างกายเราแข็งแรงยิ่งขึ้น เพราะว่าขณะที่เราวางอย่างเงี้ยมันเป็นน้ำแร่ถูกไหม เนี่ยผมบอกนี่เป็นน้ำแร่ถ้าไม่พอใจก็ใส่ไปก็เป็นน้ำแร่
กินไป
เจ้าเมืองรัฐมาเลเซีย เมืองเมืองหนึ่งรัฐรัฐหนึ่งปรากฏว่าไม่สบายใส่เข้าไปปั๊บรับประทานน้ำนี้ประมาณสักไม่กี่เดือนหายก็ไปเสนออีกรัฐหนึ่ง
หายอะไรคะหายอะไรคะ
ตอนนี้ ไม่ทันยา ตอนนี้ประธานเราถูกเชิญไป present เรื่องนี้ครับให้กับพระเจ้าแผ่นดินมาเลเซีย
เป็นอะไรคะเป็นอะไรถึงหายที่ว่า
รายละเอียดเดี๋ยวให้ทำตามมาเล่าให้พวกเราฟังกันเลย รู้เขาเป็นโรคนะใส่อย่างเงี้ยฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นน้ำแร่แล้ว
กินเองกินเอง
น้ำแร่ถ้าสมมุติว่า น้ำแร่นะถ้าสมมติคุณวางไว้1 คืนเนี่ยคุณกิน2 วันไม่เป็นไร ถ้าเลย2 วันมันก็คลายหมดเหมือนกับเครื่อง magnetic เดี๋ยวนี้ราคาเท่าไหร่ 40,000
แล้วต้องแช่ไว้นานไหมเนี่ย
ก็ถ้าแช่ไว้ถ้าเป็นน้ำแร่จริงก็ใช้เวลา1 คืน
แต่ถ้าเราไม่กล้าเรากลัวสารพิษเอาไว้ใต้นี้ก็ได้
ได้ครับ อย่างนี้ได้ นะฮะ
บางทีเราก็
มีการทดสอบผมมีตำราทดสอบของดร.วิจิตรบุญยโหตระ เขาทดสอบน้ำแต่ทดสอบอันนั้นเป็นทดสอบอันหนึ่งเรียกควอนตัมอันเดียวกัน นะเขาจะใช้เวลาว่าถ้า6 ชั่วโมงจะได้เท่าไหร่ค่า pH 1 12 ชั่วโมงเท่าไหร่13 ชั่วโมงเท่าไหร่ออกมาเป็นหนังสือตำราเรียบร้อย นะครับอันนี้เราใช้เวลาคุยกันนะแต่ว่าเนื่องจากเวลาเรามีจำกัดก็เห็นก่อน นี่คือการทดลองที่หนึ่งมีคำถามก็อยากทดลองไหมฮะ ใครอยากทดลองไหม
อาจารย์บอกให้ครบ10
เชิญถาม
วิธีอะค่ะ แต่ว่าไม่ต้องทดลองก็ได้อันหนึ่งสองละ
เอานี่ตุ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอเค
มีตุ
ชุดนี้ เข้าไปนั่งก่อนดีไหมโอเค เข้าไปนั่งก่อนนะครับ นี่ผมจะต้านละผมจะกดแล้วเดี๋ยวคุณต้านผมพร้อมยังครับ1 2 3โอ้แข็งแรงมาก ทีนี้คุณจับโทรศัพท์ มือซ้ายแต่มือขวาคุณบอกคุณแข็งแรงคุณดูเนี่ยนะแล้วคุณจับโทรศัพท์มือซ้าย ปรากฏว่าพลังจากโทรศัพท์เกิดอะไรขึ้นคุณต้านเลยนะ1 2 3เห็นยังครับ ต่างกันไหมครับ เพราะฉะนั้นพลังจากโทรศัพท์มันเข้าไปทำลายอุณหภูมิในร่างกายพลังงานในร่างกายคุณไหม ถ้าคุณใส่ตรงนี้เกิดที่ผลตรงนี้ไหม
มีเต็ม
ถ้าคุณใส่ตรงนี้ด้วยเกิดผลไหม ถ้าคุณใส่2 ตัวมีผลกับคุณไหม เพราะฉะนั้นผู้ชายห้ามพกโทรศัพท์ตรงนี้เด็ดขาด
ลองใช้การ
ทีนี้ลองใช้การ์ดดูนะครับ ทีนี้ลองใช้การ์ดดูเอาเนี้ยเอาโทรศัพท์มาด้วย นะเมื่อกี้ไม่ใช้การ์ดทีนี้ลองใช้การ์ดดูผสมการ์ดนะครับเอามือละเย็บเลยนะทีนี้ลองใหม่นะต้านเหมือนเมื่อกี้ให้ความร่วมมือนะครับ ต้านเต็มที่เลยครับ1 2 3แข็งเอาการ์ดออกอีกครั้งหนึ่ง เอาการ์ดออกเหลือแต่โทรศัพท์อย่างเดียว1 2 3เห็นไหมครับผลสักครู่นะครับ
ขอลองหน่อยค่ะขอลองแบบเมื่อกี้หน่อย ขอลองแบบ
ได้
ลองนะเชิญนะเชิญเชิญ
ไหน
เชิญนะเชิญเชิญ
เยี่ยมมากเลย
นี่อย่างนี้เนี่ยสุดยอด
เยี่ยมมาก
อย่าเพิ่งจับก่อน เอาลองก่อนไม่จับก่อนนะ
เอาอย่างนี้เรา นะลองมือที่แข็งแรงใช่ไหม
ก็แข็งแรง
ต้านเลยนะต้านเลยนะ
นะจะต้านนะอาจจะกดแต่ต้านนะ
ให้ต้านใช่ไหม
ให้ต้านนะให้แข็งตัวเลยต้านให้แข็งเลยสุด
ต้าน
เก่งไว้
ชีวิตเลย1 2 3โอ้แข็งมากเลย
แข็ง แต่ไม่แรง
เดี๋ยวโทรศัพท์ดูก่อนโทษทีจับดูก่อนมือหนึ่ง มากๆจะง่วง จับโทรศัพท์นะ
ไม่เป็นไรครับ
เอาละพอจับโทรศัพท์ปั๊บ
ธรรมดา
โทรศัพท์ตายผ่อนส่ง ตายผ่อนส่งทุกวันตายผ่อนส่ง1 2 3โบแก๊ส กับการ์ดทั้งสองอย่างเลย
ไม่ต้อง เอาสองอย่างเลย
สองอย่างเลยพอสองอย่างครับดูอีกทีนะ1 2 3โอเคเอาการ์ดออก เอาการ์ดออกโดยทีตัวนี้สำคัญนี่คือตัวอันตรายเอาการ์ดออก1 2 3
นี่คือเหตุผลนะที่หลายคนถามผมว่าทำไมบางทีต้องแขวนคอ